วัดพระแท่นศิลาอาสน์ เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านพระแท่น ตำบลทุ่งยั้ง ติดกับวัดพระยืนพุทธบาทยุคน ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก วัดพระแท่นศิลาอาสน์มีระยะทางห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 14 กิโลเมตร วัดพระแท่นศิลาอาสน์ เป็นที่ประดิษฐานพระแท่นศิลาอาสน์ ตัวพระแท่นเป็นศิลาแลง มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 8 ฟุต ยาวประมาณ 10 ฟุต สูง 3 ฟุต ที่ฐานพระแท่นประดับด้วยลายกีบบัวโดยรอบ มีพระมณฑปศิลปะเชียงแสนครอบ อยู่ภายในพระวิหารพระแท่นศิลาอาสน์ โดยเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่า พระพุทธเจ้าใช้ประทับนั่งบนพระแท่นแห่งนี้ เพื่อเจริญภาวนา และได้ประทับยับยั้งในเวลาตรัสรู้แล้ว เพื่อโปรดสัตว์ ซึ่งแสดงว่าพระแท่นศิลาอาสน์นี้มีประวัติความเป็นมายาวนาน วัดพระแท่นศิลาอาสน์ เป็นวัดโบราณไม่ปรากฏหลักฐานผู้ใดเป็นผู้สร้าง และสร้างตั้งแต่เมื่อใด ในจารึกครั้งกรุงสุโขทัยไม่ปรากฏข้อความกล่าวถึงพระแท่นศิลาอาสน์ แต่เพิ่งปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเมื่อปีพุทธศักราช 2283